สวัสดีครับ มีบริถือหวยกับบอสโจนะครับ กำลังหัดไลฟ์สด ลองดู มีคนมาดูเลย แสดงความคิดเห็นมาหน่อยครับ ผม <laughs> เพิ่งไลฟ์สดดูครับ ไม่มีใครมาชม สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาชมแสดงความคิดเห็นหน่อย ผมเพิ่งหัดไลฟ์สดครับ เพิ่งครบได้พันกว่าคนครับ แสดงความคิดเห็นให้ผมหน่อยครับผม ถูกหวยกับบอสโจไหมครับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ แล้วก็ สี่หนึ่งเก้า กลับหัว อายุอีลาน้อย แสดงความคิดเห็นในผมแนวผมเพิ่งหัดไลฟ์สดแต่เมื่อผมจะไปไลฟ์สดอยู่หมอชิด ฝากติดตามผมด้วยเด้อช่อง เอฟ ซี องค์หญิง ผมล่องไล่เบิ่งเด้อครับ เพราะผู้ผู้ติดตามเพิ่งได้พันกว่าคนเองครับผม ลองดูครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ บอสโจบอครับ บอสโจให้โชคศูนย์ห้าเต็มเต็มๆกับ สี่หนึ่งเก้าครับหัวเป็นหนึ่งหกอายุอีหลาน้อย หนึ่งหก โอ้ย เสียดายเสียดายดีใจนำผู้ถูกเด้อครับเด้อ แสดงความคิด ว่าจังได Z ระบบ Z ข้อความทั้งหมด แสดงความคิดเห็นมาให้ผมเนี่ย <laughs> ผมเพิ่งได้พันคนลองไลฟ์สดเบิ่งซื่อๆครับ ผม บ่ได้เข้ามาเบิ่ง ไป มันต้องอย่างนี้เนี่ย ไม่มีใครเข้ามาดูเลย ขอบคุณครับ เข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวคน ลองรอผู้ชม โอ้สวัสดีครับขอบคุณครับที่แสดงข้อความ ผมเพิ่งหันไลฟ์สดครับเพิ่งผ่านกด ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ถูกหวยน้ำบอสโจบ่ครับ ถ้าถูกก็ดีใจน้ำเด้อครับเด้อ กับเวลาหน่อยอายุสิบหกปีโอ้ยผู้ใด บ่ไปใส่ซื้อแต่สิบหก สิบเจ็ดเนี่ย ถึก แต่ทะเบียนรถผมหนึ่งเก้าบ่ได้กลับหัว ฝันว่ารถไปกลับหัว รถพระเจ้านายไปคูรถความนะมันออกหนึ่งหกเฉยโอ้ยเสียดาย ว่าโจจับสลากแม่นอยู่สี่หนึ่งเก้าแล้วก็ศูนย์ห้า หวยออก ข้างล่างหนึ่งหก ข้างบนหกศูนย์ห้าโอ้เสียดาย ดีใจน้ำที่คนถูกเด้อครับเด้อ ผมก็เพิ่งเพื่อล่องไล่สดเบิ้งครับเดี๋ยวเบิ้งมันจะไล่สดอยู่หมอชิด สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแสดงที่หมอชิดพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไป ขอบคุณหลายๆ ติดตามด้วยครับเด้อ มือใหม่มือใหม่ ยินดีด้วยที่ถูกหวยนะครับ รถทะเบียนผมรถเจ้านายผม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งขันว่าไปตกน้ำกลับหัวเนาะ ซื้อหนึ่งหกกลับก็ถึกแล้ว โอ้ย ต้องว่าซื้ออายุอีหลาน้อยอุ้งยิงเนื้อ ได้แล้ว หนึ่งห้าห้าหนึ่งซื้อเนี่ยบอโจศูนย์ห้าห้าศูนย์ แต่เก้าศูนย์ห้ามันอั้นแต่หกศูนย์ห้าไม่อั้นนะ ดีใจน้ำเด้อครับดีใจน้ำ ผู้ใดถูกหวย เพิ่นเบิ่งนี่ถือว่า ถือก็ดีใจน้ำเด้อครับเด้อถ้ามีโอกาสผมเด้อครับเด้อ ผมก็เพิ่งผ่านกด YouTube ได้ หนึ่งพัน คนลองไล่เบิ่งครับผม บ่เป็นคือกันแหล้วผมก็ลองเบิ่ง ขอบคุณที่ติดตามด้วยครับเด้อ ขอบคุณมากๆ อ่าโอเค ไว้บ่เนาะไว้ไว้กับบอสโจ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไลฟ์สดที่สาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอน เซ็กซาวนะสาวเซ็ก <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตามขอบคุณครับ แค่นี้ลองไล่เบิ่งซื่อๆดอกครับ เพิ่ม ลองดู อืม